เห็นไหมอากาศมันชนภูเขาแล้วมันยกตัวขึ้นมาเห็นไหมโอ้
สุดๆเลยนะฮะ ดวงอาทิตย์ด้วย
มันนั่งกิน
ไม่เอาไม่เอา นี่นี่
ฮัลโหลใครมาถึงแล้วนั่งเดี๋ยวผมจะอธิบายไอเห็นช่องว่างๆเห็นไหมมันเป็นอากาศใช่ไหมอากาศตรงนี้มันด้านทิศตะวันตกนะครับที่ราบที่ราบลมมันมาเจอ
โอ้สวยมาก
นี่โอ้โหมันเวทมนต์แล้ว
โอ้ยโคตร
เลยโอ้
จริงเลย
อาหารมา นี่นี่ เฮ้ยเสียว เดี๋ยวขึ้นไปคานแน่ เออ
เดี๋ยวไม่ทันได้กลับใต้
นั่งรีเมฆคือลมมันพัดมาเนี่ยทิศตะวันตก นะลมมรสุมตะวันตก เฉียงใต้เลยเนี่ยพัดมาจากด้านอำเภอแม่แจ่มประเทศพม่าน่ะ เสร็จแล้วมันมาชนดอยอินทนนท์ซึ่งสูงมากมันไปไหนไม่ได้ฮะลมมันก็เลยช้อนตัวขึ้น พอช้อนตัวขึ้นอากาศข้างบนมันหนาวกว่ามันเย็นกว่าฮะมันก็ควบแน่น ควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำกลายเป็นเนี่ยละอองกลายเป็นเมฆ ตรงนู้นเดี๋ยวถ้าฟ้าใสๆจะเห็นอำเภอแม่แจ่ม
ถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อย ไม่เกี่ยวกับเรา ขอยืม